เกษตรต้อมนะครับ วันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของการ ล้างใบในตอนเช้าดียังไง ก็คือว่า หลังจากการที่ผมได้อ่านได้ดูจาก YouTube แล้วก็มาลองทำเองนะ ก็ผ่านมาหลายเดือนละ ก็ปรากฏว่าการล้างใบเนี่ยมันจะช่วยเกี่ยวกับการจำกัด โรคได้ 2-3 อย่างนะ ผมเคยพูดไปหลายครั้งละ โรคอย่างแรกก็คือโรคราน้ำค้าง แล้วก็พวกเพลี้ยแป้ง เพลี้ยไฟ ซึ่ง การที่เราล้างใบทุกเช้าเนี่ย มันจะทำให้ เวลาเรา ฉีดเนี่ย พวกมดเนี่ยมันจะเป็นตัวพาหะในการนำพวกเพลี้ยแป้งมาให้เรา มันก็จะเกิดอาการแบบว่า มากินน้ำเลี้ยง มันจะเป็นพวกดูดน้ำเลี้ยง แล้วก็มดเขาก็จะกินน้ำหวานจากที่พวกเพลี้ยแป้งเขาถ่ายออกมาอีกทีหนึ่ง เป็นการพึ่งพากัน แต่ว่า มันไม่ดีกับต้นไม้เราสิ มันกินน้ำเลี้ยงของใบทำให้ใบเราหงิกงอผิดรูป แล้วก็ปล่อยไวรัสเข้าไปใน ใบของต้นไม้ของเราอย่างเงี้ยครับ ซึ่งวิธีง่ายๆของผมคือ ฉีดน้ำแบบนี้เลย นี่ ฉีดแบบเนี้ย เนี่ยฉีดให้ทั่วครับ วิธีนี้เป็นการป้องกันดีมาก เพราะว่าเพลี้ยไฟเนี่ยมันจะชอบที่แห้งๆ ในตอนเช้าแล้วก็ฉีด มันก็ไม่มาละ ส่วนมดมันก็ไม่มาเพราะมันไม่ชอบแฉะๆ พอมันรู้ว่าตรงเนี้ยมันแฉะ มันก็จะไม่มาก่อรังหรือว่า ขนเพลี้ยมาให้กินอีกต่อไป แบบนี้ดีกว่ามากครับ ส่วน อีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำคือการห่มดินด้วยฟาง หรือวัสดุอะไรก็ได้หนาๆเลยนะ อันนี้แดดผมค่อนข้างจะแรงเหมือนกันนะ วันตอนกลางวันนี่ 37 องศาได้เลยอะ แต่สังเกตว่าผักในแปลงผมเนี่ย ผมห่มฟางหนาๆเนี่ย ทั้งๆที่ผมรดน้ำแค่ตอนเช้ากับตอนเย็นนะ จริงๆเนี่ยเขาแนะนำให้รดตอนกลางวันด้วย ผักผมก็ไม่เหี่ยวนะ ไม่เหี่ยวเลย เป็นเพราะว่า ฟางเนี่ยเขาช่วยเก็บความชื้น ของดินไว้ค่อนข้างได้ดีเลย พอมันมีความชื้นใต้ดินเยอะเนี่ย ผักผมก็เลยไม่เหี่ยว เพราะเขายังมีน้ำอยู่ ก็ แนะนำเลยครับ 2 วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายมากๆ แล้วเวลาใส่ปุ๋ยก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยน้ำนะ ใส่ปุ๋ยน้ำ หรือว่าใส่ปุ๋ยผงก็แล้วแต่ แล้วก็ฉีดน้ำตามไปเงี้ย เดี๋ยวมันก็ตกลงข้างล่างอีก ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นครับ โอเค สวัสดีครับ